ธรรมเนี่ยก็มีการออกหมายเรียกให้มาที่ศาลทนายความของเบนซ์เนี่ยพูดก่อนที่จะฟังคำตัดสินของศาลเกี่ยวกับล่าสุดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะบอกว่าเบนซ์ยอมรับว่าเป็นโทรศัพท์มือถือของเธอที่ถ่ายภาพอยู่ในห้องพิจารณาคดีที่ศาลจริงเหตุการณ์เนี่ยเกิด
อะไร
13 มีนาที่ผ่านมาเป็นวันที่ศาลนัดสอบพยานโจทก์เป็นวันสุดท้ายทนายความบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย
มาร์กได้หมดเลยใช่ไหมตัว mark อ่ะ
ห้ามแล้วนะ ว่าอย่าใช้โทรศัพท์มือถือในที่นี้
หืม mark หมดแล้วใช่ไหม
ทุกคนเนี่ยกำลังพูด
อ่ะ แบบใช้แค่ไม่กี่ครั้งไม่ได้ใช้นะ
ว่า จะไต่
อ้าวทำไมมันกดมันขึ้นหมดป้าเปิดดูมันหมด
ไต่สวนกันยังไงคือกำลังดูผลประโยชน์ให้ลูกความว่าง่ายๆก็เลยไม่ทันได้สังเกตว่าลูกความเนี่ย
ทำไมหมดเร็วอ่ะ
ไปแชทไปถ่ายรูปไปใช้โทรศัพท์มือถือนะคะ
หรือมีนิดเดียว
อืม
บอกรายละเอียดข้อความในแชทเนี่ยยังไม่ได้ถามว่าตกลงใครเป็นคนคุยแชทบ้างแต่ทนายความเนี่ยยอมรับว่าส่วนตัวไม่มีความเจตนาเพราะว่าที่ผ่านมาในกฎระเบียบข้อห้ามต่างๆทนายความบอกลูกความทุกคนอยู่แล้ว ช่วงบ่ายศาลไต่สวนฉุกเฉินทั้ง 3คนนะคะ
ไอ้ตัวเนี้ยไม่มองไม่เห็นอะไรเลยทะเบียนไม่เห็น
มีคำสั่งศาลให้จำคุกทั้ง3คนเป็นเวลา2เดือนแล้วก็ปรับคนละ500
ซื้อมาเปล่าประโยชน์
จริงๆ
บาทโดยโทษจำคุกเนี่ย้ให้รอลงอาญาเป็นเวลา 1 ปีก็เท่ากับว่าโทษจำคุก 2 เดือนที่ถูกเพิ่ม
มันเป็นไอ เนี่ย ไอ้กระจกเนี่ยกระจกเนี่ยแล้วก็ มันก็ติดอยู่ที่กระจกเนี่ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคนของคนอื่นก็ชัดแจ๋วอะ
มาเนี่ยไม่ได้ถูกบวกเข้าไปในโทษปัจจุบันอยู่เนี่ยนะ
ไม่
แต่
คะที่เข้าไปที่เรือนจำส่วนตัวเบนซ์
ไม่ใช่พูดถึงว่าตอนแรกที่มันก็ใช้อย่างเรา
ที่ได้รับการประกันตัวอยู่ข้างนอก
แต่ตอนนี้มาเปลี่ยนเป็นแบบ
ก็คือพอเป็นโทษรอ
ใคร
กระจกไอ้เนี่ย
ลงอาญาก็เสียแต่ค่าปรับ 500 บาทไป
ใครใช่
ฮะ
ใครใช้อย่างเรา
เมื่อวานนี้พออ่านคำพิพากษาเสร็จ
ไอ้จินไง
อ๋อ
เปรี้ยวกับเอิญก็กลับเข้าไป
บอกว่ามันใช้แบบเรา
แล้วติด
ที่เรือน
แล้ว
กระจก
จำเหมือนเดิมส่วนเบนซ์มีทนายความเอาตัวไปเสียค่าปรับ
ตอนนี้ มันเปลี่ยนเป็นกระจกไอ้เนี่ยแล้วก็
อ๋อ
แล้วก็
เป็น
กลับบ้านไป
ไอ้นี่ติด
อืม
ตอนแรกไม่รู้ไงอ้าวจินไม่ติดกล้องแล้วบอก
ทนายความพูดอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ศาลมีคำตัดสินอย่างนี้ออกมานะคะว่าศาลเนี่ยวินิจฉัยตามที่ผู้ต้องหาให้การสรุปแล้วก็
ก็ติดอยู่บอกอ้าวไหนไม่เห็นก็บอกก็กระจกนี่ไง
หอยป้อม
คือทั้ง 3
ก็เป็น
อยู่อัน
คนรับ
กระจก
หนึ่งแล้วในรถมันก็ติดอยู่อันหนึ่งอยู่ที่บ้านอันหนึ่ง
สารภาพว่าทำอย่างนั้นจริง 3 คนทำเพราะคึกคะนองตามวัยไม่ได้มีเจตนาที่จะละเมิดอำนาจศาลจะคุยกับใครคุยอย่างไรทนายความบอกว่าไม่ขอ
นั่นน่ะแล้วมันใหญ่ด้วย มันจะเห็นแบบนี้เลย
ก็ใช่
เปิดเผยไม่ขอลงลึกในรายละเอียดเนื่องจากว่าทั้ง 3คน
ก็เลยไม่เอาเอานี้มาแทนแล้วกัน
ให้การรับสารภาพไปแล้วคำสั่งที่ออกมาก็ถือว่าเพื่อตักเตือนผู้ที่ละเมิดอำนาจศาลแล้วก็จะได้เป็นบรรทัดฐานด้วยเนี่ยนะคะ
ไม่ได้ใช้อะไร อย่างไอ้ป้อมมันซื้อมาติดอย่างเงี้ยแล้วป้ามองรถ
อันนี้ถือว่าเป็นคดีที่สร้างขึ้นมานะคดีละเมิดอำนาจศาลจริงๆคดีหลักก็คือคดีร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองเอาไว้ก่อนฆ่าแล้วแอมว่าง่ายๆนะคะ
มันไม่ถนัดไง มันติดอยู่ตรงกลางอ่ะ แล้วก็ มองไปแล้วกระจกมันมืดตึ๊ดตือ ขับลำบาก
อันนี้เนี่ยศาลนัดฟังคำพิพากษา 23 มีนาคมมิถุนายนค่ะขออภัย29 มิถุนายน
รถไม่คุ้นมือมันก็
ผู้ต้องหาทั้ง 5 คนก็ต้องมาฟังคำสั่งศาลทุกคนด้วยนะครับปิดท้ายครับช่วงนี้น้องๆหนูๆปิดเทอมกันเทศกาลแห่งความสุขมาถึงแล้วนะฮะน้องไบรท์
ค่ะ ค่ะ
กับการแสดง Disney on Ice ครับปีนี้เนี่ยมาในชื่อตอนที่ว่า Disney on Ice Celebrate Everyone Story ครับเป็น Everyone Story นั่นหมายความว่ามากันครบนะฮะคุณผู้ชมที่มิกกี้มินนี่กูฟี่โดนัล
โอ้
นำเพื่อนพ้องซุปเปอร์สตาร์จากดิสนีย์กว่า 50 ตัวจากการ์ตูนทั้งหมด 14 เรื่องซึ่งแต่ละเรื่องนั้นดังตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา ครับ ไม่ว่าจะเป็นพินอคกิโอสโนไวท์กับคนแคระทั้ง 7 ซินเดอเรลล่า The Little Mermaid Beauty and the Beast โฉมงามกับเจ้าชายอสูรอาลาดินก็มา
ของใครหล่นของ ป้า
The Lion King ก็แน่นอนต้องไม่พลาด Toy Story มู่หลาน Finding Dory เจ้าชายกบ และล่าสุดกับ Frozen ก็มาด้วยเหมือนกันนะฮะ
เห็นว่าจำลองฉากต่างๆเสมือนจริงเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นฉากดำดิ่งสู่ใต้ทะเลลึกจากเรื่อง Finding Dory
ขอเพียงได้แต่ดู
นอกจากนี้ยังจะได้เยี่ยมชมเมืองเอเรลพร้อมปราสาทน้ำแข็ง
ความชื่นชูก็สุขใจ
เจ้าหญิงเอลซ่าแล้วก็เจ้าหญิงอันนาที่เมื่อ
ถ้าเราอยากไปดูอันเนี้ย
ก็จะ
ไปไหม
ไม่ไปไม่ชอบ
พร้อม
ชอบตอนเด็กๆแต่โตแล้วไม่ชอบ
น้องผู้โชคดี
แล้วมิกก็บอกว่ามันโทรไปถามโนโวเทลมัน 885 ไป
น้องมายูครับลูกสาวพ่อหนุ่มแม่เมย์
อืม รวมแล้วป้อมด้วยนะเออรวมเออ
โนโวเทลเดอะสแควร์เออใช่
เมย์
แต่คืออาหารมันไม่ใช่ภาคเดียวเหมือนที่นี่ไง
หนังมาพ่อ ครับ
ที่โรงแรมเก่าเราอ่ะ
อืม
อันนี้มันถูกประเทศอ่ะ
ดันบัตรทั้งนั้นบนเรือเนี่ยฮะคุณผู้ชมและเมื่อวานนี้ครับเหล่าคนบันเทิงก็พาน้อง
อืม
อ่ะแล้วมันไม่อยู่
ๆกับเหล่าตัวการ์ตูนชื่อดังมากมายไม่ว่าจะเป็น
อยู่วันศุกร์ในวันที่ห้าไงเพราะว่าไปกินวันที่ห้าตอนเย็นไงแล้ว วันที่หกเดินทาง
แก๊งสี่ปอพ่อเปิ้ลเมื่อวานนี้ก็ไปเที่ยวด้วยเหมือนกันน้องซินร่วมกันเป็นพ่อมิกกันไป
อ่ะแล้วแบบไปกิน ท้องสกท้องเสียไปเลยขึ้นมา
<laughs> เจอผมอ่ะ
ปีใหม่ก็ไม่พลาดนะครับ
กินอาหารโรงแรมนะโนโวเท
แม่แอฟ
อ่ะ
ล
คนมากันแบบจัดเต็มแบบนี้คุณผู้ชมดูสิครับใส่ชุดตัวการ์ตูนตัวโปรดของตัวเอง
มันบอกว่า คนเดียวไม่ไหวอะ สงสัยต้องหารกับแม่คนละครึ่งบอกเออจะไปรู้เหรอ
น้องๆ ว่า
ก็ไปหากับแม่ป้า
มาร่วมงาน Disney on Ice
<laughs> บอกไปหา
ป้าเขาออกมาหลายมื้อ
นี่น้องมาในชุดไทยค่ะ
บอกไปหารกับแม่แหม่มคนละครึ่งคนละ4,000กว่าบาท
ภาพตัวอย่างการแสดงกันสักนิดหนึ่ง
บอกมาเป็นหลงไง
ค่ะ
อืม
บอกถ้า
มันหากันแล้วป้อมนู่น
เออ
ส่วนสองคน
เดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็โดนยายด่า
มันถ้าจะไปก็เออนัดกันนัดน้ำป้อม